ความกตัญญูกตเวทีของเรา
ค่ะ
ที่ตอบแทนท่านที่ท่านให้ชีวิตเรามา
ครับ
นี่ให้แบบบูชา
ค่ะ
ให้ประการที่สองเนี่ยให้คนที่เสมอกันเรียกว่าเกื้อกูล
อืม
เช่นคุณโยมทำงานด้วยกัน
ค่ะ
ครับ
เราต้องพบปะพบเจอกัน
ค่ะ
มีบางสิ่งบางอย่างที่เราสามารถที่จะให้กันได้ ก็เป็นการเกื้อกูลกัน
ค่ะ
เขาให้เราเราให้เขา
อืม ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการให้เกียรติกัน
อืม ค่ะ
อืม
ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยคำสอนท่านสอนว่าคนที่มีเกียรติ
ค่ะ
คือคนที่ให้เกียรติคนอื่น
ค่ะ
คนที่ไม่มีเกียรติคือใครที่ไม่เคยให้เกียรติใคร
อืม
เป็นสัจธรรมแน่นอนว่าถ้าเราให้เกียรติท่านท่านก็ให้เกียรติเรา
ครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเราไม่ให้เกียรติเขาเขาก็ไม่ให้เกียรติเรา
ครับ
นี่คนเสมอกัน แต่การให้ประการที่สามเนี่ยให้คนที่ต่ำกว่าเรียกว่าสงเคราะห์
อืม ค่ะ
อืม
เช่นเราให้ทุนการศึกษาเด็กที่เขาไร้ที่พึ่งพ่อแม่หย่า
ครับ
อืม
ร้าง หรือแม้กระทั่งผู้ที่เปราะบางทางสังคมเนี่ย
ครับ
เราเป็นการสงเคราะห์กัน
ค่ะ
เนี่ยการให้เป็นพื้นฐานเลย
อืม ครับ
ยิ่งให้ยิ่งหอม
อืม
อืม
ค่ะ
ยิ่งหวงยิ่งหาย
อืม
อืม
ใจเราสบายได้เพราะเราได้ให้
ครับ
ค่ะ
แต่จะให้อะไรก็ตามเนี่ยอย่าลืมให้อภัยกัน
อืม
ค่ะ
เพราะว่าการให้ที่ยากที่สุดคือการให้อภัย
ครับ
ค่ะ
แต่ให้แล้วจะเป็นผลที่ยิ่งใหญ่เพราะการให้อภัยเนี่ยมันมีคุณค่ามหาศาล
อืม
จะโกรธจะเกลียดใครก็ต้องเผื่อหัวใจไว้กลับมาคืนดีกันบ้าง
ค่ะ
ครับผม
เพราะเราต้องเจอกันบ่อยๆ
แล้วถ้าสมมติว่าในกรณีเราให้อภัยไปแล้วแล้วเขายังปฏิบัติตัวเหมือนเดิมนะครับเราควรจะให้อภัยเขาต่อไปไหม
อืม
แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยเราก็สามารถที่จะได้เรียนรู้
ครับ
เพราะว่าพานเนี่ยมันมีสองประเภท พานภายนอกเนี่ยเราสามารถหลบหลีกได้
ค่ะ
เราสามารถเว้นระยะห่างได้ เราสามารถไม่พบปะไม่สนทนากันได้หลีกเลี่ยงได้แต่พานภายในคือใจของเราเองเนี่ย
ครับ หลีกเลี่ยงได้ครับครับ
บางครั้งบางทีเราบอกเราให้อภัยเขานะเขาก็ไม่ได้ประสีประสาอะไรกันหรอก
ค่ะ
เขาก็ยังเหมือนเดิมแต่เรากลับโกรธแค้นมากยิ่งขึ้น
ครับ
อืม
ฮะ ยังไม่จบเลย
อืม
ยังไม่แยกเลย ยังยังจะเอาอีกเหรอ
อืม
ครับ
ใจเรากลับกลายเป็นโทสาคติมากขึ้น เพราะฉะนั้นพานภายนอกเราเห็นอย่างนั้น
อืม ครับ
เราหลีกได้
ค่ะ
เขาเข้าประตูหน้าเราออกประตูข้าง
ครับ
อืม
เขาขึ้นรถคันนี้เราไปรถคันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
หรือเขานั่งทานโต๊ะนี้เราก็ขยับไปโต๊ะหนึ่ง
เราเลี่ยงไปโต๊ะ
ค่ะ
ครับ
แต่พานในใจเรานี่แหละ บางครั้งเราคุมไม่อยู่
อืม
คือใจเราเอง
ค่ะ
ครับ
เราอาจจะเอาใจของเราเนี่ยไปกระแทกกระทั้นเขาก็ได้
อืม
เพียงแค่สิ่งเล็กๆน้อยๆ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเองจิตใจของเราเนี่ยสำคัญที่สุดต้องแข็งแรงให้มากที่สุดด้วยทีนี้พระอ่าหลวงพี่ครับกรณีของคนที่คิดสั้นฆ่าตัวตายแน่นอนว่าพอเจอสถานการณ์โควิด
ใช่ อืม
สิบเก้า แบบนี้ยิ่งมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นหลวงพี่คิดยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดยานนาวา ที่อาตมาจำพรรษาอยู่เนี้ย
ครับ
หลวงพ่อเจ้าพระคุณสมเด็จได้เมตตาให้โอวาทเป็นประจำแก่พระภิกษุสามเณรและก็ศิษยานุศิษย์ว่าชีวิตของคนเนี่ยต้องระวังสองคราว
ค่ะ
หนึ่งคราวที่ทุกข์ที่สุด
ครับ
สองคราวที่สุขที่สุด
อืม
สองคราวนี้แหละจะทำให้คนเสียคน
ค่ะ
ครับ
คราวที่เราทุกข์ที่สุดเนี่ยเรามองอะไรก็มันมืดมนไปหมด
มองอะไรมนขุ่นมัวไปหมด
มันไม่อยากจะทำอะไรไม่อยากจะพบเจอใครไม่อยากจะคิดอะไรต่อ
ค่ะ
ครับ
แต่บางครั้งบางทีเนี่ยคนที่ไม่มีใครสนับสนุนนะยังไม่น่ากลัวกับคนที่วิ่งหนีโอกาสนะ
อืม
บางคนมีโอกาสอยู่บางคนมีช่องทางออกอยู่แต่กลับกลายเป็นท้อใจว่าไม่มีใครเข้าใจไม่มีใครสนับสนุน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ซึ่งความเป็นจริงในฐานะความเป็นมนุษย์เนี่ย
ครับ
มันเป็นต้นทุนชีวิตที่สูงที่สุดละ
ค่ะ
เพราะว่าใครก็ตามที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้นะแสดงว่าเราสามารถที่จะพึ่งตนเองได้
ค่ะ
และเราสามารถที่จะเป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้
อืม
ครับ
นี่คราวที่เราทุกข์ที่สุด
อืม
คราวที่สองคือคราวที่เราสุขที่สุดก็ต้องระวัง
ค่ะ
ครับ
หลงระเริงลืมเพื่อนลืมพ่อลืม
อืม
อืม
แม่
ครับ
ลืมคนที่เคยทุกข์กันมา
ค่ะ
เอาเพื่อนใหม่มาแลกกับเพื่อนเก่า
อืม
ครับ
ความจริงการที่เรารักษาเพื่อนเก่าไว้ให้ดี
ค่ะ
มีราคามากกว่าเราไปหาเพื่อนใหม่มาเพิ่มเติมนะ
อืม
อืม
ในทางพระพุทธศาสนาจึงให้ความสำคัญว่าถ้าเราไม่ประมาทในวัย
ครับ
ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิตและไม่ประมาทในการคบมิตรเนี่ยชีวิตของเรามีทางออกเสมอ
ครับ
ทุกข์ที่สุดก็อาจจะสุขที่สุดได้สุขที่สุดก็อาจจะทุกข์ที่สุดได้
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นต้องวางใจไว้ให้ถูกที่
ค่ะ
ซึมเศร้าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าอย่างน้อยที่สุดเราก็มีฟ้าหลังฝนนะ
ครับ
แม่ชีวิตคนมันล้มลงก็
ก็ต้องลุกขึ้นได้
มันสามารถที่จะลุกขึ้นได้นะ
ครับ
แล้วก็ไม่สำคัญหรอกว่าเราจะล้มลงสักกี่ครั้งแต่สำคัญว่าเราจะลุกขึ้นหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
เราจะได้อะไรจากการล้มลงไหม
ค่ะ
ครับ
การล้มลงไปบางครั้งบางทีอาจจะได้ทองคำติดมือมาก็ได้
อืม
อืม
คนข้างบ้านเขาทำหล่นไว้เราอาจจะได้แหวนได้เพชรอะไรขึ้นมาใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
จากการล้มลงเป็นอุปสรรคก็จริงแต่ว่าอาจจะเป็นอุปกรณ์ในการดำเนินชีวิตได้
ค่ะ
อืม ครับ
หลวงพี่ค่ะในช่วงสถานการณ์โควิด ต้องบอกเลยว่าหลายคนล้ม หลายคนท้อ หลายคนคิดฆ่าตัวตายอย่างที่เราเอ่อเรียนถามหลวงพี่ไป
ครับ
หลวงพี่พอจะมีทางลัดให้ไหมคะ ทางลัดสำหรับคนที่ท้อมากๆ คนที่กำลังจะตัดสินใจแล้วคนที่ไม่คิดจะลุกขึ้นทำอะไรแล้วตอนนี้ค่ะ
เอามือจับที่ปลายจมูก
ค่ะ
ยังมีลมหายใจอยู่
อืม
อ๋อ
ต้นทุนชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มีเงินพันล้านก็ซื้อไม่ได้นะ
อืม
เพราะลมหายใจเนี่ยไม่มีขายนะ
อืม
ครับ
คุณหมอที่ว่าเก่งโรงพยาบาลที่ว่าเครื่องมือพร้อมพันเนี่ย
ค่ะ
ถึงคราวที่จะหมดลมมันไปจริงๆ
ครับผม
อืม
แต่ตอนนี้เรายังมีลมหายใจอยู่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลมหายใจเนี่ยเป็นอัญมณีที่มีค่า
อืม
ถ้าวันใดเอามือจับจมูกยังมีลมหายใจนะ
ค่ะ
เราสามารถที่จะ ลุกขึ้นได้
ครับ
และเราก็สามารถที่จะดำเนินชีวิตได้
อืม ค่ะ
ไม่ต้องดีที่สุดหรอกแต่ขอให้เราสามารถพึ่งตนเองได้
อืม
ครับผม
บางคนโอ้ดีที่สุดเลยมีพร้อมทุกอย่างมีบ้านมีรถ
ค่ะ
แต่สุดท้ายเมื่อสถานการณ์อย่างนี้เศรษฐกิจล้มลง
ค่ะ
ครับ
อุปสรรคปัญหาเป็นหนี้เป็นสิน และที่จะสามารถเป็นทางลัดได้เลยสำหรับคนที่เป็นหนี้เป็นสินนะ
ค่ะ
อย่ากู้หนี้เพื่อเอามากู้หน้า
อืม
ค่ะยังไงคะหลวงพี่
เพราะกู้เท่าไหร่ก็ไม่พอ
อืม
ครับ
กู้มาสิบล้านเดี๋ยวเราก็ได้หน้าได้ตาแป๊บเดียวมีความ
เราก็ต้อง
อืม
เชื่อถือแป๊บเดียวเครดิตแป๊บเดียว
ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องไปใช้หนี้สิบล้านเหมือนเดิม
อืม
ครับผม
เพราะฉะนั้นค่อยๆแก้ทีละปมแก้ทีละเปาะ อาจจะไม่อย่างเดียวเลยหรอกทำให้ชีวิตของเราเดินไปได้ข้างหน้า
ครับผม
จึงขอเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมทุกท่าน
ค่ะ
และโยมไม่ต้องท้อโยมไม่ต้องเหนื่อยหรอกเพราะว่าชีวิตของเราทุกคนไปได้ต่อ
ค่ะ
ครับ
เศรษฐกิจไม่ดีไม่เป็นไรคุณโยมยอดบิณฑบาตพระก็ตก เป็นเหมือนเหมือนกันหมดละท่าน
<chuckles> ครับ
ค่ะ
เราก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไป
ครับผม
ค่ะ
เช้าพระอาทิตย์ขึ้นเย็นพระอาทิตย์ก็ตกพรุ่งนี้เช้าพระอาทิตย์ขึ้นใหม่
ครับ
ค่ะ
พระจันทร์ส่องแสงอยู่ สกาวสวยงามยามค่ำคืนเช้ามาพระจันทร์ก็จางหายไป
ค่ะ
ก็เป็นธรรมดา
ครับผม ครับผมเห็นทราบมาว่าในช่วงสถานการณ์โควิด
อืม
สิบเก้า แบบนี้เองทางวัดยานนาวาก็มีส่วนในการที่จะช่วยพี่เหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
เจ้าประคุณสมเด็จพระมหาธีราจารย์เจ้าวาดวัดยานนาวาได้มีบัญชาให้คณะสงฆ์พระภิกษุสามเณร
ครับ
จัดเตรียมเครื่องอุปโภคบริโภคเพื่อมอบให้กับผู้ป่วยติดเตียง
ครับ
ค่ะ
ผู้สูงอายุ
อืม ครับ
ค่ะ
ผู้เปราะบางทางสังคม
ครับ
อืม
ได้ สร้าง ที่พึ่งให้กับสามเณรเองให้กับพระเองด้วยการได้เกื้อกูลสังคม
ค่ะ
ครับ
ด้วยการสงเคราะห์ผู้ที่ประสบความลำบาก ต้นทุนก็มาจากญาติโยมนั่นแหละ
ค่ะ
ท่านอุบาสกอุบาสิการ่วมกันส่งต่อกำลังใจ พระภิกษุสามเณรก็เป็นสะพานบุญ นำสิ่งที่ญาติโยมได้นำมาร่วมกันส่งต่อกำลังใจเนี่ย
ครับ
ไปส่งต่อให้กับผู้ประสบความลำบาก อย่างน้อยที่สุด ก็สามารถที่จะเยียวยาทางด้านกายด้วยอาหาร
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดคือเยียวยาจิตใจด้วยธรรมะ
ค่ะ
ครับผม
ในถุงข้าวสารเนี่ยมันบรรจุไปด้วยน้ำใจ
อืม
บรรจุไปด้วยกำลังใจ
ครับ
กินข้าวก็อิ่มมื้อสองมื้อแหละ
ค่ะ
แต่ได้คุยได้สนทนาธรรมได้
อืม
กำลังใจจากพระภิกษุสามเณร
ครับ
จากญาติมิตรจากคนที่เรารักเนี่ย
ค่ะ
มันก็อิ่มไปได้หลายมื้อนะ
อื
เพราะฉะนั้นก็เห็นภาพว่าพระภิกษุสามเณรก็ดีวัดในพระพุทธศาสนาในประเทศและต่างประเทศด้วยนะ
ม
ครับ
ร่วมกันส่งต่อกำลังใจ ถือว่าเป็นพรที่เราจะช่วยกันทำให้ปัญหาอุปสรรคนี้เบาบางลง
ครับ
และก็เชื่ออย่างยิ่งว่า
ค่ะ
การให้นี่แหละทำให้ชีวิตของเรามีคุณค่า
ค่ะ
ครับผม
การให้นี่แหละทำให้ปัญหาต่างๆมันเบาบางลงไปได้
ครับผม
ค่ะ
สุดท้ายอยากจะให้หลวงพี่ช่วยให้กำลังใจผู้ที่กำลังท้อแท้กับประสบโควิด สิบเก้า ตอนนี้หน่อยครับ
กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือการที่เราสามารถตั้งตนไว้ได้
ค่ะ
ในทางที่ถูกที่ควร ในสถานการณ์อย่างนี้ถ้าเราสามารถตั้งกายไว้ชอบ ตั้งวาจาไว้ชอบ ตั้งใจไว้ชอบ คือมีกายวาจาที่ดี กายเราก็มีสุขภาพกายที่แข็งแรง
ครับ
วาจาของเราก็ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับใคร และจิตใจของเราก็แน่วแน่ อดทน อดกั้น อดออมเป็นพรชีวิต
ครับ
ค่ะ
ในสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้เนี่ย ถ้าเราอดทนให้ถึงที่ เราอดกั้นได้ ญาติโยมคงจะสงสัยว่าอดทนกับอดกั้นต่างกันยังไง อดทนเป็นเรื่องของร่างกาย
ค่ะ
ครับ
อดกั้นเป็นเรื่องของจิตใจ แต่อดออมเป็นเรื่องของชีวิต
ครับ
อืม
ท่านใดสามารถใช้ธรรมะสามอเนี่ย อดทนอดกั้นอดออมจะเกิดพรแก่ชีวิต
อืมเชื่อว่าคุณผู้ชมนะครับคงจะได้กำลังใจมากยิ่งขึ้นในสถานการณ์โควิด
ค่ะ
สิบเก้า แบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอกราบนมัสการพระครูปลัดสัมพิพัฒนธีราจารย์ผู้ช่วยเจ้าวัดวัดยานนาวาด้วยนะครับ
สาธุ
นมัสการค่ะ
นมัสการครับ ส่วนตอนนี้ครับพักเบรกกันสักครู่แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพในช่องปากกันต่อครับ
สนับสนุนโดย ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง สองสี่เก้าสาม เป็นยาแผนโบราณแบบลูกกลิ้งและแบบสเปรย์
นมไทยเดนมาร์ก นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผง สนับสนุนโดย อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก
การเสียวฟันของหลายๆท่านที่มีมาเนี่ยเนื่องจากว่าตัวเคลือบฟันของท่านมันถูกกรดแลคติกจากเชื้อแบคทีเรีย Streptococcus mutans เนี่ยมันไปกัดเคลือบฟันจนเคลือบฟันไม่มี เวลาท่านกินน้ำแข็งหรือกินอะไรที่มันเย็นๆเนี่ยมันจะเสียวฟันได้ ถ้าเราจะลดอาการเสียวฟันเราต้องไปลดกรดแลคติก แล้วลดกรดแลคติกเราต้องไปลดแบคทีเรีย ฉะนั้นการลดแบคทีเรียด้วยน้ำยาบ้วนปาก สมุนไพรอินเตอร์คลีน ที่มีตัวยากานพลูเนี่ยมันจะไปลดแบคทีเรียได้อย่างมหาศาล พอลดแบคทีเรียได้แลคติกก็จะไม่มี พอแลคติกไม่มีเคลือบฟันตามธรรมชาติมันก็จะเกิดขึ้นมาป้องกันฟัน โดยอัตโนมัติครับ
เข้าเลย
นี่นะคะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าปัญหาในช่องปากของเราไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเสียวฟัน การเสียวฟันเนี่ยใช่ค่ะเวลาเป็นเสร็จปุ๊บเนี่ยมันทานอะไรลำบากมากโดยเฉพาะอย่างที่อาจารย์พูดไป
ครับ โอ้โฮ
ร้อนก็เสียวฟันกินเย็นก็เสียวฟัน
ใช่
แต่ปัญหาฟันมันไม่ได้มีแค่นี้ค่ะบางทีเนี่ยเราก็มีปัญหากลิ่นปากเอยฟันผุเอยเหงือกอักเสบเอยเจ็บไปถึงคอร้าวไปจนถึงระบมทั้งปาก
อืม ครับ อืม
เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
สิ่งที่จำเป็นในการดูแลช่องปากให้ดีคือ แปรงฟันเป็นประจำสม่ำเสมอใช้ไหมขัดฟันและใช้น้ำยาบ้วนปากที่มีคุณภาพและมาจากธรรมชาติค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับ อย่างที่เห็นกันอยู่คืออินเตอร์คลีนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากธรรมชาติล้วนๆเลย
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพลูเป็นดอกพิกุลนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใบสะระแหน่ด้วยนะครับที่เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ให้มันมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นในการที่จะดูดคราบสิ่งสกปรกต่างๆ
อืม อืม
ออกมาจากซอกฟัน
ค่ะ
หรือในจุดที่มันลึกๆมากๆ ที่แปรงสีฟันไม่สามารถไปถึงได้
ค่ะ
หรือไหมขัดฟันไม่สามารถไปถึงได้นะครับ แต่ตัวนี้แหละอินเตอร์คลีนสามารถที่จะช่วยดึงคราบสกปรกเหล่านี้ออกมาจากจุดนั้นๆได้ด้วยนะครับ
อืม ใช่แล้วค่ะ นี่คือคุณสมบัติพิเศษนะคะของสมุนไพรนะคะที่เขาสามารถดูดนะคะแบคทีเรียต่างๆออกมาจากซอกฟันของเราได้ดีมากๆ และดูดออกมาได้จริงค่ะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมต้องลองเองค่ะว่าสมุนไพรบ้านเราเนี่ยตอนนี้นำมาทำเป็นน้ำยาบ้วนปากภายใต้แบรนด์อินเตอร์คลีนดีอย่างไร
อืม
เดี๋ยวเราจัดสิทธิพิเศษให้สำหรับคนที่ชมรายการ ห้าเช้าเมาส์ใหญ่แล้วกันนะคะหนึ่งขวดเนี่ยปกติเนี่ยใช้ได้ประมาณสักเดือนเดือนกว่าเลย เพราะวิธีการใช้นะคะ
ใช่ครับ
เทครึ่งฝาค่ะเขาจะมีฝาจอกให้
นี่เทครึ่งฝานี้ แล้วก็ผสมน้ำอีกครึ่งหนึ่ง
นี่
แล้วก็บ้วนปากประมาณ
ใช่
หนึ่ง นาทีนะครับ
อืม
จะดีที่สุด
ใช่นะคะก็ถ้าเกิดเซตเนี้ยขวดเนี้ยจะใช้ได้ประมาณเดือนหนึ่งเราจัดเซตให้คุณผู้ชมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยบางคนไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะอยู่กับคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยอยู่กันเป็นครอบครัวหนึ่งขวดสามร้อยห้าสิบบาทแต่ถ้าสามขวดก็หนึ่งพันห้าสิบบาทใช่ไหมถ้าคุณโทรเข้ามาในห้าเช้าเมาส์ใหญ่ตอนนี้เดี๋ยวนี้นะคะเราแถมเพิ่มให้คุณฟรีทันทีอีกสองขวดไปเลย
ครับ อืม ครับ ใช่แล้วนะครับ
เท่ากับทั้งหมดห้าขวดเนี่ยคุณจ่ายแค่หนึ่งพันห้าสิบบาทลองหารดูสิคะตกขวดละสองร้อย
ตกประมาณสองร้อย ประมาณ สองร้อยบาท
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมรีบโทรเข้ามารับสิทธิ์ตอนนี้ห้าขวดในราคา หนึ่งพันห้าสิบ บาทที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สาม สาม ศูนย์ แปด ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด สี่ สี่ แต่เร็วที่สุดค่ะน้องยศ
ครับผม
สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอ
ถูกต้องนะครับ แคปหน้าจอนี้ไว้หรือว่าถ่ายรูปหน้าจอไว้ก่อนเลย
อืม
แล้วก็ไปสแกน คิว อาร์ Code ต่อได้นะครับอย่างที่บอกกันไปย้ำเลยว่าคุ้มมากๆ
ค่ะ
ห้า ขวดนี้เพียงแค่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้
ค่ะ
ไม่ควรพลาดเด็ดขาด เพราะว่าเป็นสินค้าที่ขายดี สินค้าอาจจะหมดก่อนนะ ถ้าคุณผู้ชมช้านะครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นรีบๆโทรกันเข้ามาสั่งจองกันได้เลยทันทีตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่เมื่อกี้เลย
ค่ะ
หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ไว้เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปสั่งกันได้เลยทีเดียวนะครับส่วนตอนนี้ครับรายการ
ใช่แล้วค่ะ
ห้า เช้าเม้าท์ใหญ่หมดเวลาลงแล้วนะครับ เราทั้งสองคนต้องลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ